Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กันอีกแล้วครับกับ Rap Freestyle on My Beat กับผม KD อีกแล้วครับ เป็นไงบ้างเจอกัน3เทปเบื่อกันไหมเอ่ย คอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อย ใครอยากให้ KD มาอีกเทปหน้า บอกเลยวันนี้เด็ดอีกแล้ววงนี้ เสแสร้งเคยฟังกันปะเคยฟังกันไหมวันนี้เขาจะมาแรปฟรีสไตล์ให้ดู เป็นไงลองมาดูดิ นี่ PAPER PLANES ครับผม สวัสดีครับ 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 ใครเริ่มก่อนดีครับผมวันนี้ จัดไปครับ
เอ้ย เฉย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยตอนนี้กูอยู่กับ coolkids กูออกมาใช้ชีวิตเอ้ย แรปกูไม่ได้คิดเอ้ย กูเหมือนเจ็บคอ fuck the covid เอ้ยแล้วกูไปสัมภาษณ์ต่อ เอ้ยใช่ไหมเหมือนจะทองเหรอ อ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ทองหล่อนั่นประชาอุทิศ ใช่ไหม
เออ กูไม่รู้
เออเออไม่ใช่ประชาอุทิศแต่ไปอยู่แถวสุขุมวิท เออเออกูไปกีตาร์แม็กต่อเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ที่ทองหล่อ
กูลูก เอ้ยเอ้ยมือกีตาร์กูหล่อเอ้ย เอ้ยเอ้ยคิดไม่ออกคิดไม่ออกคิดไม่ออก มันบอกไม่ถูก กูไม่ได้คิดมาเอ้ยเอ้ยมาดูที่ตา เอ้ยกูว่างเปล่า เมื่อคืนกูนอนยาวไอ้เหี้ยกูพูดอะไรวะเนี่ย เออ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 บีดเมื่อไรจะจบ เอ้ยเอาคืนนี้กูไปพับกบอ่ะมาพบกับ Paper Plane เสแสร้งมาแรงในปีนี้ มึงดูดิ ดูดิว่ากูไม่ได้เลย
เป็นไง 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 สุดแค่ไหน มาดูเทปหน้าเจอใคร วันนี้ขอขอบคุณครับ PAPERPLANES ครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ จัดไป จัดไปครับผม
จงพูดไปจงคิดไปใช้ไปตามสมมุติ แต่ขอให้รู้ว่ามันกำลังคิดอยากจะพูดอะไร แล้วมันก็เป็น
<laughs>
อ่ะเย่แล้วมาได้เวลาที่กูมาโชว์16บาทอะกูมาโฟอเมริกาแต่ว่ามึงนาโนมึงอะแดงกูไม่ดูดกูดูดมาโบรเมชินกันเลยกับพีไนตี้น้องๆหนูๆเขาถามใครพี่เพราะก็จบมึงก็ขยับไปดีจากระดับยังไม่ประหยัดเดี๋ยวกูสกัดขจัดทั้งหมดกูเลยประสับเปลี่ยนและกากแบบมึงขยะเปียกกูเจอกับมึงก็ตะเตรียมตายมึงจะทำได้แค่ตะเกียกตะกายมึงเรียกกันมาให้หมดไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนและแต่กูพอจะสู้ไม่ว่าจะเป็นท่าไหนมึงลองไอ้น้องมึงบ้าไหมมีตัวกับใจกับไม่มึงกล้าไหมอ่ะกูมาเองมึงยังเซมึงยังเบแล้วกูเคี้ยวมึงง่ายอย่างกระตังเมมึงจำเจสับปะลังเคแล้วกูฆ่ามึงง่ายมีบิดลังเลเหตุผลเราห่างกันพันเปเพราะกูทำตั้งแต่วันจันทร์ยันซันเดย์ความเชื่อของมึงเดี๋ยวกูจะพังเองไอ้
T1 Yo Yup Yup โอเค นั่งฟรีไหม อยู่บนรถ ไอ้คนไม่จริงใจต้องโดนส้นตีนเข้าไปถูกกระทบ โอเค ผมพูดตรงๆไม่ได้พูดวนๆผมเป็นคนธรรมดาที่ชีวิตตกต่ำเลยแค่สู้จนล้ม โอเค สู้จนหลังชนฝาสู้จนหลังถลอกสู้จนหลังกูหนานี่เป็นความในใจที่กูอยากจะบอก เพราะว่าชีวิตคนเรามันยังไม่แน่นอน ถ้ามองโลกนี้ให้ออกแล้วมึงจะรู้ว่าแม่งปลอม Hold up hold up all them say แม่งมีแต่เรื่องที่ทุเรศสิ่งที่กูทำมาตั้งนานและกูทำเป็นประจำเนี่ยกูทำด้วยตัวเอง run ออกมาเป็นเพลงทำมันออกมากลายเป็นเพลงทำชีวิตให้ดีแล้วก็ใช้ทุกวันโดยไม่มีกฎเกณฑ์มือซ้ายยังกด play มือขวายังกำไมสิ่งที่กูทำมันกูทำมันโดยไม่หวังผลกำไรหวังว่าสักวันจะนำชัยชีวิตกูยัง run ไป run ด้วยแรงบันดาลใจและกูยังคงทำไปโอเคทำเพลงให้น่าฟังหวังว่าสักวันจะรับตังค์ทำมันให้ดีไอสัตว์กูบอกไว้สักวัน yo beat แม่งโคตรเจ๋ง beat แม่งโคตรเจ๋ง ออกมาโชว์ flow โชว์ skill ให้โลกเห็นbeat แม่งโคตรเจ๋ง yo beat แม่งโคตรเจ๋ง อยู่ในสังคมเสื่อมทรามแม่งโคตรเหม็น yo yo.